เมื่อสายตาของสาวๆได้จับจ้องมาที่ผู้ชายหน้าหล่อคนนี้ แต่พอมองดูดีๆแล้วทำไมเขาใส่กระโปรงวะ เธอคนนี้เป็นผู้หญิงหน้าหล่อที่มักจะถูกเหล่าสาวๆตามมาสารภาพรัก ด้วยความที่เธอเป็นคนตัวสูง เสียงทุ้มหน้าคม มันจึงทำให้คนอื่นเข้าใจผิดคิดว่านางเป็นเจ้าชาย แต่ลึกๆแล้วจิตใจของเธอก็เป็นกุลสตรีมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีผู้ชายผมขาวกระโดดข้ามรั้วผ่านหน้าเธอลงมา และผู้ชายผมขาวนี่มันก็หน้าเหมือนไอ้หมอนั่นมากๆโกเมนอามาไนเขาทั้งคู่ได้สบตากัน เธอนี่มันโคตรสวยเลยนะรู้ไหม เฮ้ย เกิดมาทั้งชีวิตนี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยที่มีคนชมว่ากูสวย แต่พอมองดูดีๆแล้ว นี่นายเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอถอนคำพูดค่ะ และหารู้ไหมว่าโกโจซาโตรุเขาก็ได้ฉายาว่าเจ้าชายเหมือนกัน และดูเหมือนว่าพี่แกจะสนใจนางเอกเป็นพิเศษเลยด้วย พอตกเย็น นางเอกได้มาที่ร้านสะดวกซื้อ และก็ดันไปเจอคนเมากำลังอาละวาดใส่พนักงานอยู่ นางเลยเข้าไปช่วยห้ามเอาไว้ แต่คนเมานั่นมันก็จะซัดหน้าเธอ โอ้ นักเลงจะต่อยผู้หญิงล่ะ ถ้าเอาไปโพสในโซเชียลนี่ไวรัลเลยนะเนี่ย เฮ้ย มึงลบเดี๋ยวนี้เลยนะเฟ้ย ไม่งั้นกูต่อยมึงนะ อ้าว นี่มันเจ้าชายนี่หว่า
แม่งไม่ได้สนใจกูเลยด้วยซ้ำ
บังเอิญเจอกันซะได้นะ จากนั้นไอ้คนเมามันก็จะต่อยพี่ผมขาวจากด้านหลัง แต่นางเอกก็ได้ปกป้องเขาไว้แบบโคตรลูกผู้ชาย โอ้โห เฮ้ย มึงจะหล่อไปไหนวะ และทั้งคู่ก็ได้เดินออกจากร้านไป นี่โยอิจัง ไอ้ท่าคาราเต้เมื่อกี้ทำเอาฉันใจเต้นสุดๆเลยล่ะ และพระเอกก็ได้อุ้มนางเอกขึ้นมาสำหรับฉันแล้ว เธอน่ะ คือเจ้าหญิงนะ ซึ่งสาวมาดแมนที่ว่าแน่ ก็ยังต้องแพ้กับ The Honor One แม่มหน้าแดงแป๊ดเป็นมะเขือเทศเลย อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าเมื่อสาวหล่อขอมีรัก ดูได้ทาง Crunchyroll กด sub ด้วย